สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับมีนาอีกแล้วในช่องของ Mena S I.L D สามสองหนึ่ง Punthamon ขอโทษที่ต้องเปลี่ยนเป็นมีนาพันธมน เดี๋ยวไม่นานก็กลับไปเป็นชื่อช่องเดิมแล้วเนาะ วันนี้มีนาจะพามาสอนการไม่ให้เห็นคลิปแบบคลิปอะไรก็ได้ เราสามารถทำให้มันกลายเป็นคลิปส่วนตัวอย่างเช่นอันนี้ วันนี้มีนาจะเอามีคนมาทักมีนาในเฟซว่าบอกให้มีนาลบไอ้คลิปนี้ ไม่ลบอะต่อไงให้กูลบผู้ติดตามกูก็ไม่ขึ้นดิ วันนี้มีนาก็จะมาสอนนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครทำ YouTube ในคอมก็เห็นไอ้เครื่องหมายนี้ไหมความจริงมีนาทำสามเครื่องนะ แต่มีนาใช้เครื่องที่สองทำถ่าย เพื่อนๆเห็นในสัญลักษณ์อันนี้ไหมดวงตา นั่นแหละ เพื่อนๆกดไปที่ดวงตานะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้ไอ้คลิปนี้มันเห็นนะไม่อยากให้ใครเห็นคลิปนี้ก็ เป็นมันคือส่วนตัวไม่เป็นสาธารณะ อะไรสักอย่างกูอ่านไม่ได้นี่เอาเป็นนาก็เลยทำแบบเป็นส่วนตัวแล้วกัน แล้วก็บันทึก เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย